สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่เกาะลอยกันนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางจากสมุทรปราการไปครับจะไปตกหมึกที่นั่นกันนะครับต้องรีบไปครับเพราะว่าเดินทางเนี่ยมันใช้เวลาสองชั่วโมงอยู่มันจะมืดนะครับ จะไม่สนุกนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ค่ำเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานจรินนะครับผมแต่ว่ามันก็จะอยู่ตรงข้ามกับเกาะลอยด้านหลัง ตอนนี้เรามาปิกนิก มาดูกัน จะเป็นกิจกรรมนะครับ เราก็จะมา ตกปลานะครับ อืม วิวดีมาก ก็มันมีไฟแล้วพอมันมืดเราก็จะตกหมึกแทนนะครับ
บอกได้เลยนะครับว่าวิวที่สะพานปลาจรินนี่สวยงามมากเลยนะครับ เวลาเรานั่งตกปลาแล้วมองดู
มีน้ำตาล
ทีมส้มตำจาก Master Chef นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าอย่าเรียกว่าใส่ครับ ผมเรียกว่า เทนะครับ
วันนี้เราได้ครูส้มนะครับจากแผนกอาหารมาช่วยรังสรรค์เมนูในทริปครั้งนี้นะครับ ได้ครูแผนกอาหารมารับรองเลยครับว่าทริปนี้นะครับอาหารต้องมีหลากหลายอย่างแน่นอนครับ
มันจะกลมกล่อมเลยค่ะมันจะเป๊ะออกมาเลยค่ะ
อืม อันนี้ตำอะไรครับคุณส้มครับ
อันนี้เป็นตำไทยค่ะ
ตำไทยนะครับ
มันเนี่ยพักกันกับดารานะ
หันกับดาราอ๋อโอเคโอเคครับเรียกออกดามไหมครับผม
นี่มันเยอะแบบ สวยมากเลย
อืมอันนี้เชฟก็ ปรุงปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่มาแล้ว
เพิ่งตกขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ ตกปุ๊บสุกปั๊บเลยนะครับผมอืม
ปั๊บเลย
เชฟของเราก็เพิ่งเชือดไก่มาเมื่อกี้ก็ได้เป็นไก่สุกมาเลยนะครับผมซอสบอลนะครับ
อาหารพร้อม วิวพร้อม ฟินสุดๆไปเลยครับ
วิวดีนะครับผมตกปลาตกหมึกก็อยู่ข้างๆนะครับนี่ครับแล้วก็กินเลยครับกินที่นี่เลยครับผม นี่เราก็ทำไฟครับเราจะเอาเป็นไฟนี้ไปล่อปลาหมึกนะครับ เวลาเราตกหมึกนะครับ
ระหว่างนี้ใครจะลองตกหมึก เราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ เหยื่อในการตกหมึกก็ไม่ต่างจากตกปลามากเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่ตะขอให้เกี่ยวก็พอ
ได้ชัดว่าอันเดียวไม่พอนะยังต้องใช้ถึงสองอัน มันมีโอกาสที่จะได้ไหมครับตรงเน็ตครับผม นี่ร่วมประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วครับเน็ตยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
ขอบอกตามตรงเลยนะครับว่าการตกหมึกนี่ไม่ใช่งานถนัดผมเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีสมาธิในการทำอะไรนานๆนะครับ
ไม่รอตกหมึกครับจะไปกินปลาหมึกปิ้งก่อนดีกว่าหมึกกระดอง เอาอันนี้ก็เป็นคางหมึกคางหมึก หมึกที่ว่าเราทำเป็นเหลืองๆนี่เราเอาใส่อะไรครับผม
ก็ใส่ซีอิ๊วเนี่ยครับ
อ๋อ
ซีอิ๊วดำอย่างเดียวจ้า
เห็นบางคนชอบใส่อะไรนะขมิ้นหรืออะไรนะผมจำไม่ได้
ขมิ้นกลิ่นมันแรงอ่ะ
อืม ลาบไปเลยครับผม ได้แล้วอ้ว กินกินปลาหมึกรอรอตกหมึกครับผมครับกินปลาหมึกรอตกหมึกนะครับ ม หวานครับผม
ส่วนห้องน้ำไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพียงแค่เดินมาไม่ถึงร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ มีบริการครั้งละห้าบาทครับ
จริงๆแล้วมันก็จะเป็นที่ที่เขามาเทียบท่าเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีเรามาตกหมึกอยู่ใกล้นะครับพอเขามาเราก็ต้องย้ายที่ไปอีกที่หนึ่ง
ก็มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ กำลังกินกันเพลินๆอยู่เลยนะ ก็มีเรือประมงมาเทียบท่านะครับ เพื่อจะได้เอาของขึ้นฝั่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นกำไรเราได้เห็นวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็อาชีพ โอ้โห ของทะเลเยอะแยะมากเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้เห็นนะครับ ที่เขาขึ้นจากเรือสดๆเลยนะครับ แต่ก็จะมี ร้านอาหารมีคนมารอรับของอยู่แล้วนะครับ ดูจากสถานการณ์ในคืนนี้นะครับ ทริปตกหมึกของผมคงจะต้องแคนเซิลแล้วนะครับ เพราะว่าเรือของพี่ๆชาวประมงนั้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ งั้นผมจะต้องตกหมึกส่งท้ายซะแล้วนะครับ
เอ๊ะได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ไอ้ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม เอ้ย โอ้โห น่าจะเผ็ดด้วยนะตัวนี้เนี่ยเผ็ดนะเนี่ย ครับผมขอบคุณมากครับผม
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ